โอ้หนักเลยครับ FC งามไส้อะไรทีนี้ นี่ซีเอ้ยนี่ หมดเลยทีนี้ ไปไหนไม่เป็นเลยครับ FC ลมก็แรง นี่ดูต้นไม้เลยครับ ต้นมะม่วงโฉบไปโฉบมา แรกนึกก็ไม่แรง แรงครับ ดูน้ำนี่ครับ มวนเลยทีนี้งามไส้ เริ่ม หมดจัน นี่ครับ ตายเลยครับ FC ตกแบบนี้ หน้าบ้านนี่อยู่ไม่ได้เลยครับ FC ตายอยู่นะ ลมก็แรง หมดดูเอาน้ำหยด หลังคาก็รั่ว โอ้ตกแรงแค่ล่ะ นี่ หมด ดูน้ำไหล ไหลหมดเลยครับ เนื้อกระตกไปแรง เอาแสลงเอียเลย นี่ครับ FC นี่ หมด แย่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 ตาย นี่ครับ โอ้โห ตกมาแบบนี้ ใต้ถุนบ้านผม ฝนสาดไปนู่นแล้วครับ โอ้ แรงมาก ตกแรงจริงครับ น้ำไหลอู้เลย ในบ้านมันต่ำอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ แรงมากวันนี้ ไปไหนไปไม่ได้ หมดหน้าบ้านผม ดูนะ ตกมามืดฟ้ามัวดินไปหมด ดูว่าน้ำไม่ไหลไปนู่นไหลย้อนมานี่ดูช่างก็ทำเลยครับ ราคาเกือบหมื่นเนี่ยฮะไหลย้อนมานี่ FC เอ้ย ช่างบ้านผมเนี่ย เสียเงินได้เปล่าประโยชน์กันอะไรไม่ได้เลย เนี่ยฮะ ไม่ไหลออก <coughs> ไม่ไหลออกริมฮะไหลมาตรงกลางนี่ <coughs> แย่มากเนี่ยฝนตกแรงอยู่ไม่ได้เลยครับ ดูช่างก็ทำเลยฮะไม่ไหลลงไปอะไหลย้อนมาหัวนี่ ตรงกลางเนี่ยฮะไหล เนี่ยครับ FC ดูว่าทำไหมนั่น โทรให้มาแก้ก็ไม่มา รับค่าแรงหายจ้อยไปเลย เนี่ยฮะ นะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ FC โอ้ยไม่ ตกเยอะงี้เดี๋ยวดูน้ำก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย